ไอ้นั่นไปนิดเดียวพอ หมากร้ายมันรู้จักล้างออกจากกะทิ เริ่มหมดอีก ทาคอมัน ลูกคอ อืมทำเขาหูนะ
เอาไปเลย เอาดอก ไม่เอาจักรเลยให้เอาหลังจักรเลยให้กัน
ล้างจักแล
อืม อืม โอ้
ติดผม
เดี๋ยวเลยลูกเดี๋ยวเลยเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างหัวอีกจักหน่อย
โอ้ยแม่มันจิตก
มันนี่ตกดอกจับยืดขึ้นเอ้ยนะ
โอ้ย
ตาย ลูกกบ
พอพอพอ
เออเลยมาทำขาคดเดี๋ยวหน่อย